สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Money Delivery ค่ะ วันนี้ค่ำคืนวันพุธที่ 16 มิถุนายนค่ะ อยู่กับคุณณทิพย์ประดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
ค่ำคืนนี้นะคะติดตามเกี่ยวกับผลการประชุมของเฟดนะคะซึ่งก็ถือว่ามีหลายๆฝ่ายเนี่ยคาดการณ์กันว่าไม่น่าจะส่งสัญญาณอะไรท่ามกลางตัวเลขเศรษฐกิจที่สดใสค่ะแล้วก็หลายๆรัฐในสหรัฐนะคะไม่ว่าจะเป็นนิวยอร์กแคลิฟอร์เนียนะคะเริ่มพิจารณาจะกลับมาใช้ชีวิตตามปกติแล้ว
แน่นอนค่ะ การกลับมาใช้ชีวิตตามปกติของเขาได้นะคะ
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เขามีการฉีดวัคซีนกันด้วยนะคะ เช่นเดียวกับบ้านเราที่เริ่มมีการทยอยฉีดวัคซีนกันอีกรอบนึงแล้วต้องบอกว่ากันอีกรอบนึงแล้ว
ค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้อาจจะมีการชะงักชะงันกันไปบ้าง แต่ว่าในเรื่องของการลงทุนยังคงต้องติดตามค่ะ ตลาดหุ้นยังไปไหนไม่ได้ไกล แล้วที่สำคัญหุ้นในกลุ่มของสถาบันการเงิน ยังคงปรับตัวลดลงด้วยนะคะ ตามทิศทางการที่นายกรัฐมนตรีก่อนหน้านี้เขาออกมาพูดว่าอยากจะให้ธนาคารแห่งประเทศไทยพิจารณาในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยตั้งแต่เมื่อวานแล้วหุ้นกลุ่มแบงก์ลดลงวันนี้ก็ยังคงสีแดงกันเกือบทั้งกระดานเลยนะ
ค่ะ นะคะก็อาจจะไม่ค่อยน่าสนใจสำหรับการลงทุนในช่วงนี้นะคะแต่ว่าบรรยากาศการลงทุนนั้นมีรอบใหม่สำหรับหุ้นกลุ่มใหม่ที่กำลังขึ้นนะคะเดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันในหุ้นกลุ่มนี้นะคะในช่วงที่2ของรายการและในค่ำคืนวันนี้เนี่ยนะคะนอกเหนือจากการประชุมของเฟดแล้วนะคะยังมีเวทีสำคัญระดับโลกที่นักลงทุนทั่วโลกจับตามองแล้วค่ะนั่นก็คือเวทีการประชุมซัมมิตนะคะระหว่างสหรัฐกับทางด้านของรัสเซียนะคะที่เกิดขึ้นที่สวิตเซอร์แลนด์ท่ามกลางความขัดแย้งต่างๆนานามากมายเลยทีเดียวละค่ะประเด็นดังกล่าวนี้นะคะถูกจับตาการประชุมสุดยอดระหว่างประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐและประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียที่กรุงเจนีวาสวิตเซอร์แลนด์ในค่ำคืนวันนี้นะคะถือเป็นการประชุมแบบพบหน้ากันเป็นครั้งแรกทั้งสองฝ่ายท่ามกลางความสัมพันธ์ที่ย่ำแย่ลงไม่ว่าจะเป็นกรณียูเครนความมั่นคงทางไซเบอร์นะคะที่มีการล้วงข้อมูลนะคะหรือว่าขโมยข้อมูลกันสิทธิมนุษยชนและการแทรกแซงการเลือกตั้งในสหรัฐค่ะ โดยทางด้านของทำเนียบเครมลินแถลงนะคะว่าประธานาธิบดีปูตินและประธานาธิบดีไบเดนจะหารือกันเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศรวมไปถึงการต่อสู้กับการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ความขัดแย้งในภูมิภาคต่างๆโดยคาดการณ์ว่าน่าจะใช้ระยะเวลาการประชุมกันหรือว่าหารือกันสักประมาณ 4-5 ชั่วโมงหลังจากนั้นนะคะก็จะมีการแถลงข่าวค่ะโดยจะแตกต่างจากเมื่อครั้งของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะที่มีการแถลงข่าวพร้อมกันแต่การแถลงข่าวครั้งนี้นะคะโจไบเดนกับทางด้านของวลาดิเมียร์ปูตินจะแยกกันแถลงนะคะซึ่งทางด้านของสวิตเซอร์แลนด์นั้นประกาศใช้มาตรการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดสำหรับการจัดการประชุมสุดยอดในครั้งนี้ ตรึงกำลังทหารราว 1,000 นาย และตำรวจกว่า 900 นาย เพื่อรักษาความปลอดภัย นอกจากนี้กองทัพอากาศสวิตเซอร์แลนด์ยังจับมือกับกองทัพอากาศฝรั่งเศสและอิตาลี ในการส่งฝูงบินขึ้นลาดตระเวนบนน่านฟ้าของทั้ง 3 ประเทศ และคาดว่าผู้สื่อข่าวจากทั่วโลกกว่า 3,000 คน จะเดินทางมารายงานข่าวในครั้งนี้ด้วยค่ะ
จับตากันในเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าคาดหวังกันด้วยว่าการพบกันของทั้งสองคนนั้นน่าจะทำให้ความสัมพันธ์ที่สั่นคลอนก่อนหน้านี้
ค่ะ
ปรับตัวดีขึ้นได้นะคะ เช่นเดียวกันกับทางด้านของสหรัฐกับ EU ค่ะ ที่ต้องบอกว่ามีในเรื่องของข้อพิพาทกันระยะเวลายาวนานกว่า 17 ปีนะคะ แต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าข้อพิพาทนี้จะได้ข้อสรุปกันแล้วด้วยค่ะ โดยทางด้านของสงครามการค้าที่ยืดเยื้อมานานกว่า 17 ปี ระหว่างสหรัฐและสหภาพยุโรปหรือว่า EU กรณีการให้เงินอุดหนุนต่ออุตสาหกรรมการบินของทั้งสองฝ่าย ได้มีข้อยุติลงแล้วค่ะ หลังบรรลุข้อตกลงยุติการทำสงครามการค้าที่เกิดขึ้นหลังจากที่สหรัฐและก็ EU ต่างกล่าวหาแต่ละฝ่ายว่าให้เงินอุดหนุนที่ผิดกฎหมายมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์แก่ Boeing แล้วก็ Airbus เพื่อชิงความได้เปรียบในการแข่งขันในอุตสาหกรรมการผลิตเครื่องบินค่ะ ต่อมานะคะรัฐบาลสหรัฐเขาได้มีการยื่นเรื่องร้องเรียนต่อองค์การการค้าโลกหรือว่า WTO ในปี 2547 เกี่ยวกับการที่รัฐบาลยุโรปให้การอุดหนุนที่ไม่เป็นธรรมต่อการผลิตเครื่องบิน Airbus A350 และ A380 ในปี 2562 เห็นพ้องกับสหรัฐว่ารัฐบาลยุโรปให้การอุดหนุนที่ไม่เป็นธรรมต่อการผลิตเครื่องบิน Airbus และการที่ EU ให้เงินอุดหนุน Airbus ได้ส่งผลกระทบต่อสหรัฐค่ะจึงเห็นชอบต่อข้อร้องเรียนนะคะของสหรัฐในการเรียกเก็บภาษีต่อสินค้านำเข้าจากยุโรปวงเงิน 7.5 พันล้านดอลลาร์ ขณะที่ EU เขามีการประกาศว่าพร้อมที่จะตอบโต้สหรัฐ หากสหรัฐเดินหน้าเรียกเก็บภาษีดังกล่าวด้วย โดยความขัดแย้งนี้นะคะก็สิ้นสุดลงหลังจากที่คุณโจไบเดนผู้นำสหรัฐได้มีการเดินทางเยือนยุโรปในสัปดาห์นี้ค่ะ ทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องที่จะระงับการเรียกเก็บภาษีต่อสินค้านำเข้าจากแต่ละฝ่ายเป็นระยะเวลา 5 ปี แล้วก็ยังมีการตั้งคณะกรรมการนะคะ คณะทำงานขึ้นมาเนี่ยมาทำงานร่วมกันด้วยค่ะ
ค่ะหลังจากนี้นะคะเป็นที่น่าจับตาแล้วล่ะค่ะหลังจากที่ประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะได้มีการร่วมไม้ร่วมมือนะเจรจาหย่าศึกกับทางด้านของ EU ร่วมมือกับบรรดาพันธมิตรนะคะเพื่อที่จะขึ้นมาต่อกรกับอำนาจและก็อิทธิพลของจีนนะคะต้องรอดูว่าหลังจากนี้ความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศสหรัฐและจีนนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างส่วนอีกหนึ่งประเทศค่ะที่ถือได้ว่าข้อมูลข่าวสารของเขาเราไม่สามารถรับรู้ได้เลยนะคะเขาจะมีการเปิดเผยก็ต่อเมื่อผู้นำของเขายินดีที่จะให้ข้อมูลนั่นเองค่ะโดยประเทศนั้นก็คือทางด้านของเกาหลีเหนือนะคะล่าสุดค่ะก็ยังเผชิญกับปัญหาเรื่องของวิกฤตโควิด
ค่ะ
-19 แล้วก็ปัญหาเรื่องของอาหารด้วยนะคะโดยวันนี้นะคะทางด้านของสำนักข่าวกลางเกาหลีเหนือนะคะเป็น KCNA ของรัฐบาลเกาหลีเหนือได้รายงานว่านายคิมจองอึนผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือเป็นประธานในการประชุมใหญ่ของคณะกรรมการกลางพรรคแรงงานเกาหลีเหนือทบทวนความคืบหน้าเกี่ยวกับนโยบายและก็จัดทำมาตรการในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ โดยทางด้านของนายคิมนั้นระบุค่ะว่าเศรษฐกิจนั้นปรับตัวดีขึ้น แต่เรียกร้องให้ทุกฝ่ายเนี่ยจัดการกับวิกฤตด้านอาหารหลังจากที่เผชิญกับปัญหาเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด -19 และพายุไต้ฝุ่นในปีที่ผ่านมานอกเหนือจากนี้นะคะ ระบุบอกว่าคณะกรรมการกลางพรรคแรงงานเกาหลีเหนือได้กำหนดเป้าหมายและภารกิจเพื่อบรรลุแผนเศรษฐกิจระยะ 5 ปีฉบับใหม่ โดยระบุไว้ในการประชุมครั้งก่อนเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งจะไปรวมถึงการผลิตอาหารและโลหะที่เพิ่มขึ้นด้วยนายคิมระบุบอกว่าเกาหลีเหนือนั้นเศรษฐกิจในครึ่งปีแรกของปีนี้เติบโตได้ดี ผลผลิตภาคอุตสาหกรรมขยายตัว 25% จากปีก่อนหน้า แต่ยังมีอุปสรรคอีกหลากหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นวิกฤตด้านอาหารนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยพยายามที่จะเพิ่มความสามารถทางด้านการเกษตร และก็รับมือกับโควิด -19 ซึ่งเกาหลีเหนือนั้นก็อยู่ในโครงการโควัคนะคะ ที่จะได้รับการบริจาควัคซีนจากนานาประเทศด้วย
แน่นอนนะคะว่าถ้าได้ฉีดวัคซีนในเรื่องของเศรษฐกิจก็น่าจะมีทิศทางที่ฟื้นตัวขึ้นนะคะ
ค่ะ
อย่างของบ้านเรามีการเร่งฉีดกันอยู่ แต่ว่าในเรื่องของการระบาดระลอกที่ 3 ที่เรายังคงติดตามสถานการณ์กัน ยอดตัวเลขผู้ติดเชื้อก็ยังคง
ค่ะ
4 หลักกันอยู่ด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าภาครัฐจะมีการปูพรมฉีดวัคซีน แน่นอนมีผลต่อในเรื่องของเศรษฐกิจด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้ทางด้านของ World Bank เขามีการออกมาประกาศด้วยว่าการระบาดระลอกที่ 3 หรือว่าแม้แต่ในช่วงที่ผ่านมาเศรษฐกิจของบ้านเรายังไม่ฟื้นตัวมากนักนะคะทำให้เขาอาจจะมีการปรับลด GDP ในปีนี้ลงด้วยค่ะ จะมีการประกาศอีกรอบนึงในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ ทางด้านของคุณเกียรติพงษ์อริยปรัชญา นักเศรษฐศาสตร์อาวุโสประจำประเทศไทย กลุ่มธนาคารโลกหรือว่า World Bank มีการเปิดเผยว่า World Bank อยู่ระหว่างการทบทวนประมาณการตัวเลขผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือว่า GDP ของไทย ที่คาดว่ามีโอกาสปรับลดลงจากเดิม ที่คาดว่าจะขยายตัว 3% น่าจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะมองว่าเศรษฐกิจไทยผ่านพ้นจุดต่ำสุดไปแล้ว และกำลังมีทิศทางที่ดีขึ้น รวมถึงคาดว่าจะได้รับอานิสงส์จากภาวะเศรษฐกิจโลกที่มีแนวโน้มเติบโตได้ รับอานิสงส์มาตรการของคุณโจไบเดน ประธานาธิบดีสหรัฐ ที่จะเข้ามากระตุ้นเศรษฐกิจสหรัฐ ที่เป็นหนึ่งในคู่ค้าหลักของไทย และคาดว่าจะมีอัตราการเติบโตสูงสุดในรอบกว่า 60 ปี สนับสนุนรายได้จากภาคการส่งออกของไทยให้เติบโตได้อย่างมีนัยสำคัญค่ะแต่ผลกระทบจากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา จนทำให้ตัวเลข GDP ในไตรมาสแรกของปี 2564 ยังติดลบ รวมกับผลกระทบจากการระบาดระลอกที่ 3 ที่ยังไม่คลี่คลาย หลังจากนี้คงคาดหวังนะคะ แล้วก็ฝากความหวังไว้กับนโยบายการคลัง เพื่อเข้ามาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจไทย และคาดว่าโอกาสการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยนั้น ยังคงต้องใช้ระยะเวลาอย่างน้อย 2-3 ปี กว่าที่เศรษฐกิจจะกลับมาเติบโตใกล้เคียงกับปี 2562 หรือว่าเป็นช่วงก่อนได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด -19 ค่ะ
ก็เป็นสถานการณ์นะคะของการประเมินเศรษฐกิจแบบใกล้ชิดนะคะจากสมมติฐานก็คือข้อมูลณปัจจุบันถ้าหากว่ามีสถานการณ์ที่ดีขึ้นนะคะก็น่าจะช่วยทำให้มีการประเมินสถานการณ์ใหม่อีกหลายรอบเลยทีเดียวละค่ะภายหลังจากที่แก้ปัญหาเรื่องของโควิดผ่านพ้นไปนะคะพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้านะคะเราจะมาไฮไลท์กลุ่มที่น่าสนใจในการลงทุนกันล้อกันไปนะคะกับกลุ่มสินค้า commodity ที่ปรับตัวขึ้นทั่วโลกค่ะ
อืม ค่ะ นักลงทุนหลายๆคนนะคะมองว่าจังหวะนี้มันถือว่าเป็นจังหวะลงทุนหรือเปล่าเพราะว่าตลาดหุ้นก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อหรือว่ามีโอกาสที่จะปรับขึ้นแต่ดูเหมือนว่าโอกาสที่ปรับขึ้นนั้นมันจะต้องรับปัจจัยหลายๆอย่างนะคะที่จะมาสนับสนุนให้หุ้นไทยปรับตัวขึ้นได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ยังมีหุ้นที่น่าสนใจนะคะที่จะเข้าไปเลือกลงทุนได้ในช่วงนี้ค่ะจะมีตัวไหนน่าสนใจกันบ้างนะคะวันนี้เก็บไฮไลท์พิเศษมาฝากจากการที่เราได้สัมภาษณ์ผ่าน Market Today ค่ะ
เชิญค่ะ วันนี้เนี่ยเรามาดูกันสำหรับบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นไทยซะหน่อยค่ะเฟดก็ต้องรอนะคะแต่ว่าน้ำมันเนี่ยมันพุ่งไม่รอแล้วนะคะวันนี้บรรยากาศก็เลยดูคึกคักขึ้นมาจากปัจจัยนี้
ครับ ครับ
พี่สมพงษ์มองยังไงบ้างคะ
โชคดีนะครับโชคดีเพราะว่าเมื่อวานนี้แบงก์โดนถล่มหนักมาก นะครับเพราะว่าตกใจของเรื่องนายกนะฮะ
ค่ะ
จะมากดดันในตัวดอกเบี้ยนะครับดอกเบี้ยเงินพวก บัตรเครดิตอะไรพวกนี้ฮะสินเชื่อรายย่อย
ค่ะ
นะครับแต่พอหายตกใจก็ เพราะว่ามองแล้วเนี่ย พวกที่กระทบหนักจะเป็นพวก non-bank มากกว่า นะครับพวก KTC เงินติดล้ออะไรพวกนี้นะครับพวกเช่าซื้อนะครับเพราะว่าพอร์ตของแบงก์เนี่ยสินเชื่อรายย่อยมีแค่30ไม่ถึง
ค่ะ
30% นะครับก็ไม่ตกไม่ลงเยอะนะครับแต่ว่าโชคดีที่ราคาน้ำมัน new high แล้วก็ทำให้หุ้นปตท.เกิดการเปลี่ยนกลุ่มเล่นด้วยนะครับ จากกลุ่มธนาคารก็ขายแล้วก็มาเล่นกลุ่มพลังงานซึ่ง
ค่ะ
พักฐานมาได้เป็นเดือนแล้วมั้ง นะครับ ยืนเดือนเป็นเดือนแล้วจน volume แห้งนะครับ
ค่ะ
แล้ววันนี้ก็ volume เข้าก็เป็นตัวรับนำตลาดนะครับก็เลยทำให้ดัชนี ไม่ลงนะครับไม่ลง
ค่ะ
แล้วถือเป็นการเปลี่ยนกลุ่มเล่นด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ
เชื่อว่าหลายๆท่านที่มาพร้อมกับตลาดหุ้นไทยจนขึ้นมาถึงระดับนี้เนี่ยนะคะระดับดัชนีที่
ครับ
1,630 เนี่ยลุ้นอยากจะให้ลงนะคืออยากจะเก็บของถูกอีกสักรอบนึงนะคะแต่ว่าถ้าหากว่าเรามองในหุ้นกลุ่มพลังงานค่ะพี่สมพงษ์คะช่วงจังหวะนี้เนี่ยเราสามารถที่จะตามต่อได้ไหมคะ
ครับครับ
หรือว่า
ได้เลยครับเพิ่งเริ่มขึ้นเอง นะครับเพิ่งเริ่มขึ้น นะครับเพิ่งเริ่มขึ้นเองนะครับแล้วก็วันนี้
ค่ะ
มองตัว ตัว OR เป็นพิเศษนะครับ
ค่ะ
ครับเพราะว่า มันเงื่อนไขมันเปลี่ยนถ้าเราจำกันได้ช่วงเข้าตลาดใหม่ๆ IPO เนี่ย ค่อนข้างจะร้อนแรงมากนะครับสำหรับตัว OR นะครับ
ค่ะ
คุณแพน เชื่อไหมว่าตอนนั้นมันจะติด cash balance นะครับว่า
อา
PE มันติดไปดันอยู่ประมาณ39เท่า
ค่ะ
ตอน31สลึงนะครับก็ติด31สลึงเนี่ย PE จะติด40เท่าซึ่ง จะทำให้มันติด cash balance
ค่ะ
นะครับแต่ผ่านประกาศงบ quarter หนึ่งผ่านไปเนี่ย กำไรดีมากนะครับ
อืม
quarter หนึ่ง ก็เลยทำให้ PE ตอนนี้เขาลงมาเหลืออยู่ประมาณ34เท่า
ค่ะ
นะครับถ้าจะไปถึง40เท่าเนี่ย บาทนี้ลุ้นเบรก32ก่อนนะครับ ถ้าเบรกได้ต้องควรจะ
ค่ะ
follow buy นะครับเรามองไป high เดิมเลยนะครับประมาณ35 36เลย
อืม
นะครับเป็นตัวหนึ่งที่ เมื่อก่อนจะเป็นหุ้นดีแต่แกโดนฝังคุกนะครับ
ค่ะ
เล่นเมื่อไหร่ปุ๊บติด cash balance เมื่อไหร่จบเลยก็เลยไม่กล้าเล่นต่อเนื่อง ซื้อหยุดหยุดแต่ตอนนี้สามารถซื้อได้ไม่ยั้งแล้วนะครับก็เลยมองว่า
ค่ะ อืม
ค่อนข้างโอเคสุดเลยในกลุ่มพลังงาน ส่วนตัวอื่นๆก็สวยงามนะครับก็ยัง น่าซื้อหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปตท. ราคาน้ำมันระดับนี้เนี่ยปตท.ไม่ควรอยู่42 41.75มันควรจะอยู่ใกล้ๆ50
ค่ะ
บาทนะ
อืม
ถือว่ามัน underperform มากนะครับ
ค่ะ
underperform ถ้าคนไม่ชอบความเสี่ยงเนี่ย จะแนะนำปตท.เลยก็ได้นะครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
ตัวเยอะน่าซื้อไปหมดนะครับเพราะว่าทุกตัวมันลงมาลึกอย่างปตท. TC ลงด้วยเรื่องที่เขาจะเอาหุ้นก็ซื้อคืนเนี่ยมาขายบนกระดานซึ่งมันไม่กี่ล้านหุ้นเอง นะครับ
ค่ะ
ขายแป๊บเดียวก็หมดแล้วแหละแต่ว่ามันก็ทำให้ sentiment มันเสียตอนนั้นไปตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ deep deep value นะครับ
ค่ะ
underperform แต่ว่าผลประกอบการ ไตรมาส 2เนี่ยซึ่งจะปิดเหลือแค่2อาทิตย์ก็ปิดแล้วนะครับ ในกลุ่มปิโตรเคมีเนี่ย spread ยังสูงอยู่มากเลยนะครับในไตรมาส 2ซึ่งผมมองว่าน่าจะเล่นได้ไปถึงปีนะไอเดือนหน้า
อืม
ปกติได้ถึงเดือนหน้าเพราะว่าเล่นต่อเนื่องกันไปเลยถึงราคาน้ำมัน
ค่ะ
new high แล้วก็ เดี๋ยวผลประกอบการออกมาก็น่าจะสวยงามนะครับสำหรับกลุ่ม ปิโตรเคมนะครับกลุ่มน้ำมันด้วย stock gain อะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะ
ครับก็เน้น IRPC ปตท. GC หรือแม้แต่กลุ่มใหญ่ก็น่าสนใจในเรื่องของเล่นผลประกอบการที่กำลังจะปิดลง ในสิ้นเดือนนี้อีก2อาทิตย์แล้วกว่าจะประกาศผลเนี่ย ก็อีกเดือนกว่าๆคือต้นเดือน กรกฎาคมประมาณต้นเดือนสิงหากว่าจะประกาศซึ่งอีกเดือนข้างหน้าเนี่ย น่าจะโอเคเลยสำหรับกลุ่มปิโตรเคมครับ
แสดงว่าช่วงนี้เราสามารถเก็บได้ตั้งแต่ต้นน้ำเลยนะคะยังไม่ได้
ใช่ใช่
วิ่งสักเท่าไหร่ค่ะ
เพิ่งเริ่มขึ้นจากแนวรับเองโชคดีนะออกวันนี้พอดีเป๊ะเลย
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ครับ
ทีนี้เรามาดูบ้างนะคะปัจจัยสนับสนุนหลักๆก็คือทิศทางราคาน้ำมันนะคะพี่สมพงษ์มองยังไงบ้างคะราคาน้ำมันที่ขึ้นมายืนเหนือ70ดอลลาร์ต่อบาร์เรลทั้งเวสเท็กซัสแล้วก็เบรนท์ด้วยเราประเมินโอกาสไปได้ไกลไหมคะ
ครับ มันเป็น ครับ ไกลไกลไกล
อืม ค่ะ
ได้แล้วนะครับแล้วก็ต้องขอบอกว่านี่เป็นการตีฟองสบู่ครั้งใหญ่ของโลกนะครับ
โอ้ค่ะ
เพราะว่า เงินดอลลาร์มันอ่อนแล้วทุกอย่างมันไหลไป commodity หมดเลยแล้วก็พอดีโลกได้วัคซีนนะครับเริ่มเปิดโลกกัน เริ่มเปิดประเทศกันนะครับก็เลยทำให้
ค่ะ
ทุกอย่างที่เป็น commodity ขึ้นหมดเลยนะครับ ราคาถ่านหินราคาปิโตรเคมราคาน้ำมันราคาทองคำ หรือแม้แต่ราคาเหล็กมาครบเลยนะครับ
ค่ะ
มาครบเลยนะครับแล้วก็ ขึ้นขาขึ้นของดัชนีรอบนี้เนี่ยจะเป็นคลื่นของหุ้นเก็งกำไร นะครับเป็นคลื่นตื่นทองนะครับในนับเวทแล้วนะครับเป็นคลื่นที่บ้า
อืม ค่ะ
ยิ่งตัวเล็กๆเละๆยิ่งขึ้นแรง ไม่ต้องมีเหตุผลด้วยนะครับ
ค่ะ
มองกราฟมันจะขึ้นอ่ะแล้วหาเหตุผลมาเล่นเองนะครับ
อืม ค่ะ
จะเห็นได้ว่าช่วงนี้มีทุกวันนะครับหุ้นโพย นะครับตัวเล็กตัวน้อยเล่นกันสนุกสนาน และเป็นอย่างนี้ทั้งโลกนะครับ
ค่ะ อืม
ที่เมืองนอกเนี่ยที่อเมริกาหุ้นโรงหนังซึ่งกำลังจะล้มละลายเนี่ย
ค่ะ
เล่นขึ้นไปตั้งหลายร้อยเปอร์เซ็นต์บ้าบอกันทั้งโลกเลยนะครับไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยที่เดียว ครับ
ค่ะคือตอนนี้ตัวไหนได้กำไรใครๆก็อยากจะโดดเข้ามาร่วมวงด้วยนะคะ
แล้วมันสนุกอะบวกวันละ 10% นี่คือเด็กๆเลยนะ
ค่ะ อา happy เลยค่ะ
ครับ 10% นี่เห็นแบบเฉยๆ
<laughs> ค่ะ
20% ค่อยยิ้มหน่อยอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
ครับ
ทีนี้เรามามองราคาน้ำมันเนี่ยนะคะไปได้ไกลนี่ไกลแค่ไหนคะเพราะว่าในช่วงโควิดเนี่ยปีที่ผ่านมาลงไปต่ำสุดนี่ต่ำกว่า30ดอลลาร์ต่อบาร์เรลด้วยนะคะมาวันนี้ยืนอยู่ที่70มีโอกาสกลับไปยืนที่เดิมในช่วงระยะเวลา10ปีที่ผ่านมาที่ขึ้นไป100กว่าเนี่ยมีโอกาสอีกไหมคะ
มีเหมือนกันนะเพราะว่าตอนก่อนโควิดเนี่ยมันอยู่ประมาณ
อืม อืม
ก่อนโควิดเลยเนี่ยมันอยู่ประมาณ
50 ไหมคะ50 60
70
อ๋อ 70ค่ะ
อยู่ 70นะครับแล้วตอนนี้เนี่ยคาดการณ์กันว่าปริมาณการใช้น้ำมันของทั้งโลกเลยเนี่ย
อืม
สูงกว่าตอนก่อนโควิดแล้ว
อืมค่ะ
คือพอมันอั้นนะครับมันอั้นทุกอย่างมันอั้นแต่พ
อืม
อเริ่มเปิดประเทศปุ๊บ คุณลอง น้องแพรลองคิดดูถ้าเกิด
ค่ะ
ญี่ปุ่นเราไปได้เมื่อไหร่นี้นะ
พร้อมจอง
ผมว่าทั้งโตเกียวมีแต่คนไทย
<laughs> ใช่ใช่
ทุกคนอาฆาตไว้หมดแล้ว
<laughs> ค่ะ
ไปได้เมื่อไหร่จะไปญี่ปุ่นก่อนเลยประเทศแรก
อ่า
นี่คือเล่าให้ฟังว่า มันอั้นกันทั้งโลกอะพอเปิดได้เมื่อไหร่นี่มันถึงแบบ มันเลยเกิดปรากฏการณ์ commodity วิ่งกระจายเลยนะครับแล้วก็ค่าระวางเรือเอง
อ่าค่ะ
ก็ short อีก แล้วพุ่งทำ
ค่ะ
all time high อีก
อืม
ทุกอย่างก็เลยสนุกสนานกันใหญ่แต่อย่าลืมว่านี่คือฟองสบู่นะเรา
ค่ะ
กอบโกยแล้วตอนเลิกต้องเลิกนะครับ
อืมแต่ว่าจังหวะเลิกนี่มันอยู่ อีกนานไหมคะจังหวะกอบโกยของเราอยู่ในช่วงระยะเวลาเป็นหลักเดือนหรือหลักปีคะ
อย่างนี้ ขอนานอีก หลักเดือนอาจจะถึงปีด้วยก็ได้
อืม อือฮึ
นะครับ
ค่ะ ค่ะดังนั้นไอ้หุ้นในกลุ่มพลังงานช็อปวันนี้ก็ถือยาวไปก่อน
ใช่ใช่พลังงานนี่
ค่ะ
ไปเรื่อยๆเลยนะครับก็มีโบ๊กฝรั่งเคยพูดไว้เมื่อเดือนที่แล้วมั้งว่าน้ำมันจะกลับไป90เหรียญนะ
ค่ะ ค่ะ โอ้ค่ะจริงๆเนี่ย
ก็เป็นไปได้ด้วยนะ
มันเป็นความหวังของตลาดหุ้นไทยเลยนะคะเพราะว่ากดดันมานานสำหรับกลุ่มพลังงานนะคะเพราะมันมีพลังงานทางเลือกอีกตั้งหลากหลาย ค่ะ
ในครอบครัวปตทเนี่ย Market Cap เขา30
อืม
กว่าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ของตลาดนะครับเพราะฉะนั้น ก็จะมีผลต่อดัชนีค่อนข้างเยอะนะครับ
ค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร ต้องบอกว่าถึงแม้ว่าในเรื่องของภาพรวมเศรษฐกิจไทยนั้นอาจจะยังต้องใช้ระยะเวลาในการฟื้นฟูนะคะ แต่ว่าถ้าเราสังเกตดูดีๆตอนนี้จะเห็นว่าในเรื่องของตัวเลขการส่งออกนั้นเริ่มปรับตัวดีขึ้นค่ะ
ค่ะ อืม
หลายสำนักมีการปรับประมาณการการส่งออกกันด้วยนะคะ และหนึ่งในนั้นก็คือ EIC ของธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ ที่เขาบอกว่าเศรษฐกิจโลกที่ปรับตัวดีขึ้นก็น่าจะช่วยหนุนในเรื่องของภาวะการส่งออกของบ้านเราได้ด้วยค่ะโดยทางด้านของ Economic Intelligence Center หรือว่า EIC ธนาคารไทยพาณิชย์ ประเมินเศรษฐกิจโลกในปี 2021 ค่ะ จะขยายตัว 5.8% ดีกว่าที่คาดการไว้เดิม 5.6% โดยการฟื้นตัวนำโดยเศรษฐกิจของกลุ่มประเทศพัฒนาแล้ว ที่มีความคืบหน้าในการฉีดวัคซีนสูง การเร่งฉีดวัคซีนที่รวดเร็ว จนสามารถควบคุมการระบาดได้ดี และสามารถผ่อนคลายและเปิดเมืองได้ ทำให้ผู้บริโภคยังคงมีความเชื่อมั่นที่สูงขึ้นค่ะขณะที่การฟื้นตัวของกลุ่มประเทศเศรษฐกิจเกิดใหม่ยังคงช้า เนื่องจากการแจกจ่ายวัคซีนทำได้ล่าช้า และมาตรการช่วยเหลือจากภาครัฐมีจำกัด โดยอุปสรรคในการจัดหาและแจกจ่ายวัคซีนทำให้กลุ่มประเทศเศรษฐกิจเกิดใหม่ ส่วนใหญ่จะไม่สร้างภูมิคุ้มกันหมู่ได้ภายในปี 2021 และเป็นเหตุให้ภาครัฐของประเทศเหล่านั้นต้องใช้มาตรการล็อกดาวน์ที่เข้มงวด และยาวนานกว่ากลุ่มประเทศพัฒนาแล้วส่วนการระบาดรอบใหม่ของไวรัสโควิด-19 ไม่ส่งผลต่อแนวโน้มการค้าโลกโดยรวม โดยการส่งออกของหลายๆประเทศ รวมถึงประเทศไทยยังคงขยายตัวดี ทั้งนี้พบว่าภูมิภาคเชื่อมโยงกับห่วงโซ่อุปทานของจีนและสหรัฐ สามารถขยายตัวได้ดีกว่าภูมิภาคอื่นๆ โดยล่าสุด EIC ได้ปรับประมาณการส่งออกไทยปีนี้ขยายตัว 15% จากเดิมที่ 8.6% ค่ะ
มาติดตามกันต่อนะคะ เรื่องราวของการปรับปรุงระบบค่ะ ล่าสุดนะคะ ทางด้านของธนาคารออมสินนั้นแจ้งในการปิดปรับปรุงระบบนะคะ ในช่วงของคืนวันเสาร์ที่ 19 มิถุนายนค่ะ ธนาคารออมสินแจ้งปิดปรับปรุงระบบคอมพิวเตอร์แม่ข่ายข้อมูลการให้บริการลูกค้าเป็นการชั่วคราว ตั้งแต่เวลาเที่ยงคืน 30 นาทีจนถึง 8 นาฬิกานะคะ ในวันเสาร์ที่ 19 มิถุนายน เพื่อพัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพของระบบคอมพิวเตอร์ แม่ข่ายข้อมูลให้บริการลูกค้าให้สามารถรองรับการขยายตัวของปริมาณธุรกรรมทางการเงินที่เพิ่มขึ้นในอนาคตให้ดีขึ้น โดยปิดระบบในช่วงเวลาดังกล่าวเพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบต่อผู้ใช้บริการให้มากที่สุด ซึ่งจะทำให้ไม่สามารถใช้ธุรกรรมทางการเงินเช่น ฝากถอนโอนจ่ายได้ทั้งในและต่างประเทศทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น MyMo พร้อมเพย์ บัตรเดบิต บัตร ATM Internet Banking Corporate Internet Banking เครื่อง ATM ADM VTM Passbook อัปเดต รวมถึงตู้เติมเงิน และ Counter Service ด้วยค่ะ ธนาคารออมสินต้องขออภัยลูกค้าในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้นะคะ ธนาคารจะเร่งดำเนินการดังกล่าวให้เสร็จสิ้น ให้สามารถกลับมาใช้บริการได้ตามปกติโดยเร็วที่สุด สำหรับท่านใดมีคำถามข้อสงสัยสอบถามเพิ่มเติมไปได้ที่ Contact Center 1115 หรือว่า Facebook ค่ะ GSB Society ค่ะ
ยังคงมีเวลาอีก 2 วันนะคะที่เราจะได้เตรียมตัวกันเพราะว่าเขาจะมีการปิดระบบกันวันเสาร์นะคะดังนั้นใครที่ต้องการจะทำธุรกรรมอาจจะทำวันนี้พรุ่งนี้กันก่อนก็ได้เนาะเพราะว่าเวลาช่วงที่เขาปิดระบบนั้นเราจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะนะคะ ก็เป็นการอัปเดตข้อมูลข่าวสารนะคะ ที่นำมาฝากกันในค่ำคืนวันนี้ค่ะ วันพรุ่งนี้ 4 ทุ่มกลับมาพบกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ